มาเร็วหน่อย เพื่อนเพื่อนก็กำลังคอย คุณครูก็กำลังคอยมามาเร็วหน่อยเร็วไวเร็วไว อ่ะเด็กๆนั่งลงค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ เรามาสวัสดีทักทายกันก่อนนะคะ คุณครูจะทำให้ดูหนึ่งรอบแล้วทำตามคุณครูนะคะ สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ยอ่ะเด็กๆทำตามคุณครูค่ะ สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูกันไหมคะ ยังไม่รู้ คุณครูชื่อคุณครูริบบิ้นนะคะ แต่เอ๊ะคุณครูยังไม่รู้จักชื่อของเด็กๆเลย เราจะมาร้องเพลงผ่านชื่อของเธอฉันไม่รู้จักกันนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อน้องอะไรคะ
ปูค่ะวุ้นค่ะ
น้องปูน้องวุ้น
เฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์น น้องดาว
น้องเปิ้ล
น้องเปิ้ล
น้องเหมยค่ะ
น้องเหมย เมื่อเช้าเด็กๆมาโรงเรียนเป็นยังไงคะ
ขี่รถมา
ขี่รถมา
รถรับส่งค่ะ
รถรับส่ง แล้วเมื่อเช้าเด็กๆได้ทานข้าวกันมาไหมคะ
ไม่
ไม่ทาน อันไหนใครทานมาบ้าง ไม่มีใครทานมาเลย ข้าวเช้าสำคัญนะคะ ต่อไปคุณครูจะพาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะเด็กๆยืนขึ้น หาพื้นที่เฉพาะตัวนะคะ หมุนตัว หมุน ห้ามชนเพื่อนนะคะ แต่ก่อนจะเริ่มกิจกรรม คุณครูจะพา สร้างข้อตกลงก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆต้องการที่จะเข้าห้องน้ำเด็กๆต้องทำอย่างไรคะ
ขออนุญาต
ยกมือขออนุญาตนะคะ แล้วถ้าเด็กๆระหว่างที่ทำกิจกรรม เด็กๆวิ่งชนเพื่อน เด็กๆต้องพูดว่าอะไรคะ
ขอโทษ
ขอโทษ แล้วถ้าเพื่อนมาชนเด็กๆล่ะคะ
ไม่เป็นไร
ไม่โกรธ ต่อไปคุณครูจะพาทำกิจกรรมการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวมีอยู่2รูปแบบ รูปแบบที่1 การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ 2 การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะคะ จังหวะจะมีอยู่3จังหวะ ได้แก่จังหวะที่1 จังหวะช้า ถ้าคุณครูเคาะช้าๆแบบนี้ ให้เด็กๆทำท่าทางช้าๆตามจังหวะที่คุณครูเคาะนะคะ แต่ถ้าคุณครูเคาะเร็วๆแบบนี้ ให้เด็กๆทำท่าทางแบบเร็วๆนะคะ แต่ถ้าคุณครูเคาะ สองครั้งติดกันแบบนี้ ให้เด็กๆหยุดในท่านั้นทันทีนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะคะ จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่กันนะคะ ให้เด็กๆสลัดมือตามจังหวะที่คุณครูเคาะนะคะ ท่าต่อไปให้เด็กๆหมุนไหล่ค่ะ ตามจังหวะที่คุณครูเคาะนะ ท่าที่3นะคะ ให้เด็กๆหมุนเอว จับมือเอวจับเอว หมุนเอวตามจังหวะที่คุณครูเคาะนะคะ ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ ให้เด็กๆกระโดดไปข้างหน้าตามจังหวะที่คุณครูเคาะนะคะ ต่อไปให้เด็กๆกระโดดไปข้างหลังตามจังหวะที่คุณครูเคาะนะคะ ต่อไปให้เด็กๆทำท่าจับไม้กวาดนะจับไม้กวาดซิจับไม้กวาดแล้วกวาดพื้นห้องนะคะ
กดยังไง
รอบๆห้องได้เลย ตามจังหวะที่คุณครูเคาะนะคะ
ไม่ใช่
เด็กๆเก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
มึง
ต่อไปคุณครูจะพาทำกิจกรรมต่อไปนะคะ
สี่
จับมือกันเป็นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลม จับมือแล้วก็เดินแล้วก็เดินกันเป็นวงกลม แล้วยืนแถวตรง กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวตามเพลง ให้เด็กๆหาพื้นที่เฉ พาะตัวค่ะ หมุนนะคะห้ามชนเพื่อนนะ จำข้อตกลงของเราได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จำได้นะ คุณครูจะให้เด็กๆ คุณครูจะร้องเพลงแล้วให้เด็กๆนะคะทำท่าทางประกอบเพลงตามจังหวะที่คุณครูเคาะ ถ้าคุณครูเคาะช้าให้ทำช้าๆ ถ้าคุณครูเคาะเร็วให้เด็กๆทำเร็วๆ แต่ถ้าคุณครูเคาะสองครั้งติดกัน ให้หยุดในท่านั้นทันทีนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็เป็นคนของเราทุกคนด้วย โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็เรียน เราทุกคน จับมือกันเป็นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลม จับมือแล้วก็เดิน แล้วก็เดิน แล้วเป็นวงกลม แล้วยืนแถวตรง เด็กๆนั่งลงค่ะ
อ๋อ
เด็กๆเงียบๆนะ เราทำกิจกรรมต่อไปนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งจับนะ เด็กๆเห็นอะไรข้างหลังไหมคะ
ยังไม่เห็น
เด็กๆหันหลังสิ หันหลังเห็นอะไรข้างหลังเอ่ย
เห็น
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะอันเปิ้ล
ไม้
ตะเกียบนะคะ คุณครูจะพาทำกิจกรรมต่อไปคือเคาะตะเกียบนะคะ ครูจะเปิดเพลงให้เด็กๆทำนะคะ ถ้าเด็กๆทำแบบนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ ตามเพลงนะคะ พอเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆหมุนมือ หมุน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  นแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะคะ แบบนี้ให้เพื่อนคนนั้นทำต่อไปนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ มึงกินรสชาติดี ใช่ มึงกินเอาคีบเอากินดิ กินดิ กินดิ คีบเอากินดิ โอ้ ไหน
เนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดสัญญาณไม่มีเลยวันนี้ คุณครูจะร้องเพลง แล้วให้เด็กๆทำท่าเคาะตะเกียบนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็วิ่งทุกคนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็วิ่งทุกคนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็วิ่งทุกคน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆมีทุกคนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน ทุกคนส่งตะเกียบหาคุณครูค่ะ ให้เด็กๆนั่งเป็นรูปตัวยูนะคะ
ก็เลยได้กู
เพ เพลงคือเพลงโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆได้ยินที่คุณครูร้องเพลงไปแล้วใช่ไหม เด็กๆพอจะคุ้นหูบ้างไหมคะ
ไม่คุ้นค่ะ
แต่ว่าคุณครูจะพาร้องเพลงทีละท่อนก่อนนะคะ เพลงชื่อว่าโรงเรียนของเราไหนพูดซิ
โรงเรียนของเรา
คุณครูจะร้องทีละท่อนให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่
โรงเรียนของเราน่าอยู่
คุณครูใจดีทุกคน
คุณครูใจดีทุกคน
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน
พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน
ชอบมาชอบมาโรงเรียน
ชอบมาชอบมาโรงเรียน
อีกรอบหนึ่ง โรงเรียนของเราน่าอยู่
โรงเรียนของเราน่าอยู่
คุณครูใจดีทุกคน
คุณครูใจดีทุกคน
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน
พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน
ชอบมาชอบมาโรงเรียน
ชอบมาชอบมาโรงเรียน
ต่อไปคุณครูจะใส่ทำนองนะคะ แล้วให้เด็กๆร้องนะ ร้องทั้งหมด5รอบ นะคะ 1 2 3
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
เด็กๆเก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆ ดูซิว่าในโรงเรียน เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่ามีอะไรอยู่ในโรงเรียนบ้าง
มีครู
มีครู มีอะไรนะคะ
เสาธง
เสาธง
เก้าอี้
มีเก้าอี้
มีเพื่อน
มีเพื่อน
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำค่ะคุณครู มีสถานที่ในโรงเรียน สถานที่แรกคือห้องเรียน พูดตามค่ะ
ห้องเรียน
ห้องเรียน 2คือห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ 3ห้องสมุด
ห้องสมุด
4โรงอาหาร
สี่โรงอาหาร
5สนามเด็กเล่น
ห้าสนามเด็กเล่น
ค่ะห้องสมุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนะ เด็กๆดูซิ อันนี้คือภาพอะไรคะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวครูให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือภาพอะไรคะ
ห้องเรียน
ห้องเรียน อันนี้ล่ะ
ห้องสมุด
ห้องสมุด อันนี้ห้องอะไรคะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ อันนี้ล่ะ
โรงอาหาร
โรงอาหาร อันนี้คืออะไรคะ
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ มาติดทีละคน ใครจะเป็นคนแรกคะ มีน้องเหมยนะคะ คนต่อไปค่ะ น้องปู ไปค่ะ
วันนี้มากิน ตั้งใจเรียนแน่เลย อ่านหนังสือไป
ร้องคาราโอเกะ อ่านหนังสือเลย
ไม่ไปร้องคาราโอเกะ แล้วใครร้อง
เพื่อนเรา
อะไรดูซิเพื่อนๆทำถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกนะคะ กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมศิลปะเด็กๆลุกขึ้นค่ะ คุณครูจะร้องเพลงให้เด็กๆร้องตามนะคะ เพลงโรงเรียนของเราที่เพิ่งร้องไปนะ ระหว่างที่คุณครูร้องนะคะ จะให้เด็กๆช่วยคุณครูยกตัวให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โรงเรียนของเรา น่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียนอ่ะเด็กๆช่วยกันร้องด้วยนะคะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
อ่ะเด็กๆนั่งลงค่ะ เด็กๆคะนั่งลงค่ะ
ตี
อ่ะเด็กๆมองรอบๆซิคุณครูเตรียมอะไรมาให้บ้าง
ระบายสีค่ะ
เด็กๆเห็นอะไรบ้าง
แล้วก็มีดินสอ
ดินสอ
มีโรงเรียน มีสี
ค่ะก่อนจะเริ่มกิจกรรมเรามา สมาธิก่อนดีกว่า อ่ะ มือทำตามครูด้วย มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ อ่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไม่ได้ยินเลย เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะนะคะ คุณครูจะมีตารางกิจกรรมและตารางวางแผน คุณครูคะจะให้เด็กๆนะคะ เลือก สิ่งที่เด็กๆอยากทำ โดยจะมี กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมระบายสี คือเป็นสี อันนี้สีอะไร
สีชมพู
สีชมพู กิจกรรมที่สองนะคะ จะเป็นกิจกรรมโรยสีโรยทรายโรย ทรายโรยหินนะค จะเป็นสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า กิจกรรมที่ 3 เป็นกิจกรรมฉีกปะ น้องเปิ้ลกับน้องดาวอย่าเล่นกันนะคะ สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียว กิจกรรมสุดท้ายจะเป็นกิจกรรมพิเศษ นั่นก็คือคุณครูจะให้ทำที่คั่นหนังสือโดยไม้ไอติม เป็นรูปดินสอนะคะ อันนี้สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง กิจกรรมพิเศษนะคะ เด็กๆหันมาทางนี้ อันนี้ครูไปอยู่ใกล้ๆ อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
ดินสอ
ดินสอ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆระบายสี ให้เด็กๆระบายสีดินสอนะคะ โดยเว้นตรงกลางไว้ เห็นตรงกลางไหม
เห็นค่ะ
สมมติว่าคุณครูระบาย สมมติว่าคุณระบายเสร็จแล้วแบบนี้ โดยเว้นตรงกลางไว้เห็นไหมคะ ให้เด็กๆนำไม้ไอติมสีที่เด็กๆชอบเลย เด็กๆเคยเห็นลายดินสอไหม
เคย
เคยเห็นสีอะไรบ้างคะ
แดงกับเหลือง
สีอะไรนะคะ
สีแดงกับสีเหลืองค่ะ
สีแดงกับสีเหลือง อันนี้คุณมีหลายสีเลยให้เลือก ให้เด็กๆนะคะ ทากาว กับไม้ไอติมนะคะ
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ให้นำมาแปะนะคะ เป็นลวดลายของดินสอ แบบนี้ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สามารถนำไปที่ขั้นหนังสือได้นะคะ เด็กๆรู้ไหม
ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ 4 นะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เลือกกิจกรรมที่เด็กๆอยากทำให้เด็กๆนำอันนี้นะคะมาติดที่เด็กๆอยากทำนะคะ เลือกได้ 2 กิจกรรม คนแรกค่ะ น้องเหมย น้องเหมยอยากทำอะไรคะ
ระบายสีกับ นี้ค่ะ
ระบายสี กับอันไหนคะ
สี
โอ๊ย คนต่อไป น้องดาว น้องดาวอยากทำอะไรคะ
เป็นสี
น้องปูอยากทำอะไรคะ
สีเหลือง
น้องวุ้น น้องวุ้นอยากทำอะไรคะ ฟ้า น้องเปิ้ลอยากทำอะไรคะ
เป็นเด็กอะ
นอนไปสูง
สุขาว
อ๋อเมื่อคืนไม่ได้นอน
ทั้งโลกอะ
นำสีอะไรเอ่ย
เหมือน
เด็กๆเริ่มทำกิจกรรมเลยนะคะ
ไปซื้ออยู่ไหนวะ
เหนื่อยอ่ะ ภาษาไทยของเราก็
มีความสูง
เรา
ไม่มีกาวค่ะ ถ่ายรูปไปก็ได้